สวัสดีครับ ขึ้น C4 ไม่ปั่นแห้ง คลิปเดียวจบ เครื่องซักผ้าHITACHI การซ่อมต้องใส่รองเท้าและห้ามเปียกน้ำเพราะอันตรายอาจถึงชีวิต ขั้นตอนการตรวจซ่อม สังเกตดูว่าถังเขย่าแรงหรือไม่ ถ้าถังเขย่าแรงหรือถังโยก ขั้นตอนการซ่อมดังนี้ แต่ถ้าถังนิ่ง ปกติไม่เขย่ารุนแรง คือเขย่ามันสั่นๆนิดหน่อย ก็ให้ ตรวจซ่อมด้วยแบบนี้ ส่วนนี้ก็คือคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ จะเป็นวิดีโอให้ชมนะครับ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนการซ่อมอยู่ในนี้เลย เริ่มต้นจากถังเขย่ารุนแรงก่อน หรือถังโยก คือเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้ามันจะเขย่ามันจะตุบตับตุบตับเลย คือรุนแรงอย่างเห็นได้ชัด 1. วิธีแก้ไขก็คือเกลี่ยผ้าให้เสมอ ถ้าไม่เสมอก็จะเกิดอาการเขย่าแรงหรือเตะถังได้ และเครื่องจะปล่อยน้ำ เข้าเครื่องเพื่อซักใหม่ เพื่อเป็นการเกลี่ยผ้าในขณะซักให้เสมอ เพื่อที่จะปั่นแห้งในรอบต่อไปได้ แต่หลักการทำงานจริงๆนั้นไม่ค่อยได้ผลครับ ถ้าซักตุ๊กตาถังก็จะชอบเขย่าแรงให้เอาตุ๊กตาออกครับ ซักผ้านวมก็ชอบเตะถังเช่นกัน ต้องกระจายน้ำหนักผ้านวม เมื่อกระจายน้ำหนักผ้านวมออกไปให้เท่าๆกันทั้งถังก็จะใช้ได้แล้วครับ 2. จับหัวมุมเครื่องซักผ้าโยกดูว่าโยกหรือไม่ โดยการจับที่หัวมุมทั้งสองด้านในแนวทแยง ถ้าเครื่องซักผ้าโยก ก็ปรับขาตั้งด้านหน้า จะมีที่ปรับด้านหน้าทั้งสองด้าน 3. เอาน้ำใส่ถังให้ท่วมจาน พอประมาณ แล้วดูว่าน้ำกับขอบจานซักเสมอกันหรือไม่ ถ้าไม่เสมอก็แสดงว่าเครื่องซักผ้าเอียงอยู่ ให้ปรับขาเครื่องซักผ้าใหม่ให้ได้ศูนย์ก็ใช้ได้แล้ว 4. น็อตยึดถังปั่นคลายออก ทำให้ไม่ได้ศูนย์ ทำให้มันหลวมขอกแขก ทำให้เวลาปั่นแห้งมัน เกิดเหวี่ยงนะครับ ก็ให้ไขน็อตกลับเข้าไปก็ใช้ได้แล้ว 5. ตรวจดูว่าโช้คเป็นสนิมหรือไม่ ถ้าเป็นสนิมบริเวณโช้คหรือส่วนที่เป็นสปริงเส้นใดเส้นหนึ่ง ก็จะทำให้ถังไม่สมดุล ทำให้เกิดอาการเขย่าอย่างรุนแรง ก็จะต้องทำการเปลี่ยนโช้ค ควรถ่ายรูปตำแหน่งโช้คไว้ก่อน โช้คคู่หน้ากับโช้คคู่หลังจะไม่เหมือนกัน เวลาเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนทั้ง4เส้นครับ คือขายชุดละ4เส้น เป็นโช้คมือสองก็อยู่ที่ประมาณ200 บาทครับ 6. โยกถังดูว่ามีน้ำถ่วงอยู่บนขอบถังหรือไม่ น้ำขอบถังด้านบนจะมีไว้เพื่อรักษาสมดุลขณะถังหมุนด้วยความเร็วสูง ถ้าเขย่าแล้วมีเสียงน้ำอยู่ก็แสดงว่าปกติห้ามยุ่งกับส่วนนี้โดยเด็ดขาด ถ้าถังปกติไม่เขย่ารุนแรง คือเขย่าของมันตามปกติคือสั่นๆนะครับ ไม่ถึงกับเขย่า คือแค่สั่นๆ ขั้นตอนการซ่อมดังนี้ 1. ตรวจเช็คสวิตช์ประตูในรุ่นที่มีก้านสวิตช์ขายาว คือถ้าถังมันเตะจะต้องเตะโดนขานี้ประมาณ3ครั้ง เครื่องก็จะปล่อยน้ำเข้าเครื่อง เพื่อซักใหม่เพื่อเป็นการเกลี่ยผ้าให้เสมอ เพื่อที่จะปั่นแห้งในรอบต่อไปได้ ให้ทำความสะอาดสวิตช์ ประตูนี้นะครับ สวิตช์ที่เป็นขาก้านยาวนะครับ ที่ถังเวลามัน ผลักมันแรงๆหรือเขย่ามันแรงๆ มันจะมาเตะก้านสวิตช์นี้ได้นะครับ ให้ฉีดด้วยน้ำมันSONAXเพื่อกำจัดความสกปรกนะครับ หรือระยะสวิตช์เปลี่ยนไปครับ ก็จะต้องทำการดัดสวิตช์ตามคลิปที่เกี่ยวข้องด้านล่างนะครับ หรือสายไฟขาดในหรือขาดบริเวณขั้ว หรือแจ็คหลวมทำให้เกิดการแตะบ้างไม่แตะบ้าง หรือเป็นที่แจ็คขั้วต่อสายไฟสกปรก ทำให้แตะบ้างไม่แตะบ้าง หรือหลวม คือเวลาปั่นแห้งจะมีการสั่นเล็กน้อยเป็นปกติอยู่แล้ว ขณะที่สั่นเล็กน้อยอยู่นั้น คือขณะที่สั่นเล็กน้อยอยู่นั้น จะทำให้เกิดสัญญาณไฟที่สวิตช์ ประตูก้านยาวมันสวิง ตามการสั่นทำให้ MCU นึกว่าเตะถังรุนแรง MCU จะสั่งปล่อยน้ำเข้าเครื่องเพื่อซักใหม่ เพื่อเป็นการเกลี่ยผ้าให้เสมอ ตามที่ นักโปรแกรมเมอร์คาดเดาไว้ว่ามันจะเสมอ แต่มันก็ไม่เคยเสมอได้เลยนะครับ เพื่อที่จะปั่นแห้งในรอบต่อไปได้ ให้ตรวจเช็คโดยใช้มิเตอร์จับที่ขั้ว หรือแจ็ค หรือสายไฟนะครับ เส้นนั้นๆ แล้วโยกสายไฟว่าโอห์ม นิ่งหรือไม่ ถ้าไม่นิ่งก็แสดงว่าเป็นที่สายหรือแจ็คนั้น หรือจะทำการช็อตสวิตช์ประตูเข้าด้วยกันด้วยฟิวส์รถยนต์ ตรงนี้ไม่ใช่ 10 แอมป์นะครับ เพราะว่า ไฟตรงสวิตช์นี่เป็นไฟที่กระแสต่ำครับ ดังนั้นใช้ฟิวส์ขนาดไหนมาใส่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเลือก 10 แอมป์ขึ้นไป อันนี้เขียนผิดครับ ให้ใช้ฟิวส์ขนาดใดก็ได้นะครับ แต่ให้ใช้ฟิวส์รถยนต์เพราะว่า สามารถเสียบเข้าได้พอดีครับ เสียบสาย2เส้นของสวิตช์เข้าด้วยกันได้พอดี ค่าประมาณ 10 แอมป์ขึ้นไป หรือจะใช้ลวดพันสายสวิตช์ทั้งสองเส้นเข้าด้วยกันเพื่อทดสอบดูก่อนก็ได้ ถ้าช็อตสายสวิตช์ทั้งสองเส้นเข้าด้วยกันแล้วหาย ก็แสดงว่าเป็นที่สวิตช์ให้ทำการซ่อมสวิตช์ตามคลิปด้านล่าง หรือเปลี่ยนสวิตช์ก็จะใช้ได้แล้ว แต่การช็อตสวิตช์ต้องระวังเครื่องปั่นมือด้วย เพราะเมื่อเรายกประตูเครื่องซักผ้าจะไม่ตัด หมายความว่าปั่นตลอดซึ่งอันตรายมาก หรือเช่น ถ้าเป็นเครื่องซักผ้า LG ที่ไม่มีก้านสวิตช์ประตูก็จะทำการตรวจจับด้วยตัว pressure แทน ตัว pressure ก็คือตัวจับความถี่เพื่อตรวจสอบระดับน้ำนะครับ มันจะเป็นตัวจับระดับเป็นตัวตรวจจับระดับน้ำมันจะมีสายยางคล้ายๆสายน้ำเกลือต่ออยู่ที่ถังนะครับ เมื่อน้ำขึ้นมามันก็จะดัน pressure ตัวนี้ ให้แกน ferrite ใน pressure มันจะมาดันยางไดอะแฟรมใน pressure ทำให้แกน ferrite ใน pressure ไหลเข้าสู่ขดลวดได้ลึกมากขึ้น เมื่อไหลเข้าไปลึกมากเท่าไหร่ ความถี่ก็ยิ่งต่ำลงมากเท่านั้น ตัว MCU ก็จะทำการตรวจจับความถี่ตรงนี้ เมื่อถึงจุดที่เขาได้เขียนโปรแกรมกันไว้ ก็จะรู้ได้ว่าน้ำอยู่ในระดับที่ต้องการแล้วก็จะทำการทำงานตามที่ได้เขียนโปรแกรมไว้นั่นเอง ตรวจจับด้วยตัว pressure นะครับ คือจะมีลูกเหล็กอยู่ภายใน เมื่อถังเตะก็จะทำให้ลูกเหล็กภายใน pressure กระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนทำให้ความถี่เปลี่ยนแปลงทำให้ MCU เข้าใจว่าถังเตะอย่างรุนแรง ก็จะทำการปล่อยน้ำออก ก็จะทำการปล่อยน้ำเข้า เพื่อทำการซักเพื่อเกลี่ยผ้า หรือสายมีปัญหาตามขั้วแจ็ค แจ็คหลวมแจ็คสกปรก สายขาดใน หรือสายขาดระหว่างขั้ว ก็ให้ตรวจเช็คด้วยการวัดโอห์ม โดยการขยับสายว่าโอห์มนิ่ง หรือไม่ ถ้าไม่นิ่งก็จัดการสายหรือแจ็คนั้น หรือในกรณีที่มีหนูกัดสายไฟ pressure ขาด และสายไฟมอเตอร์ต่างๆขาดในตำแหน่งเดียวกัน เวลาหนูกัดมันมักจะกัดอยู่ตำแหน่งเดียวกันครับ มันจะกินไปจนกุดหมดเลย เมื่อพันสายไฟเสร็จแล้ว ถ้าสาย pressure อยู่ติดกับสายมอเตอร์ต่างๆ เมื่อมอเตอร์เริ่มต้นทำงาน ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กสูงสุด ไปตัดกับสายไฟ pressure ทำให้ความถี่เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้ MCU เข้าใจว่าเตะถังอย่างรุนแรงได้เช่นกัน ในกรณีสายที่เป็นปกติมันจะไม่เกิดเข้ามาได้นะครับ มันจะเกิดเข้ามาไม่ได้ ในกรณีที่โดนหนูกัดสายไฟขาดแล้วเรามาพันสายนะครับ มันก็จะสามารถเกิดสนามแม่เหล็ก ในกรณีที่เรา วางสายไว้ชิดกันเหมือนเดิม มันก็จะเกิดอาการนี้ได้เช่นกันนะครับ ในตอนจังหวะแรก ที่เราพันสายกลับเข้าไป เมื่อ test จะไม่เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้น แต่ใช้ไปได้สักระยะ สายมันจะมีแรงดึงดูด เนื่องจากมีสนามแม่เหล็ก มันจะดึงดูดเข้าหากันจนถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็จะ เกิด การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนจนทำให้ MCU ตรวจจับความถี่ได้ แล้วก็รู้ว่ามันสวิงก็จะ เกิดอาการนี้ได้ เช่นกัน ส่วนอาการนี้ฟังแล้วมันเหลือเชื่อ นะครับ แต่ผมได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้จะได้นำเสนอในโอกาสต่อไป ก็ต้องรออีกอาจจะเป็นหลายเดือน เพราะผมมีคลิปเยอะ ตอนนี้ผมก็ทยอยทำขึ้นไป ถ้าใครอยากรู้เป็นอย่างไรก็คลิกติดตามเลยได้ก็คลิกติดตามได้เลยครับ เพราะการคลิกติดตามเมื่อผมทำคลิปขึ้นไป ก็จะไปโชว์ให้ท่านดู ท่านก็สามารถเลือกดูได้เลยครับ เพราะถ้าท่านมาดูทีเดียวก็คงไม่ไหว เพราะคลิปมันเยอะ ให้แยกสาย pressure ออกนะครับ จากสายมอเตอร์ต่างๆ ในบริเวณที่พันสาย เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ โดยการพันสาย pressure ไว้ต่างหากเลยครับ ให้พันสาย pressure จะมี2เส้นหรือ3เส้นก็แล้วแต่ แล้วก็พันๆเข้าไปนะครับ รวมกระจุกเดียวกันเลย แล้วก็ พวกสายมอเตอร์ก็รวมไว้กระจุกหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาสาย ก็หาหลักอะไรก็ได้ครับ ใน บอร์ดนั่นแหละครับ แล้วก็พันเพื่อให้มันแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง ก็เท่านี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ เพราะผมก็เจอมา2ครั้งแล้วครับ อาการแบบนี้ แต่ต้องเป็นสายที่ โดนหนูกัดสายไฟขาดแล้วมาพันใหม่นะครับ จึงจะเจออาการแบบนี้ ส่วนสายไฟปกตินั้นก็ยังไม่เคยเจอครับ ส่วนใหญ่จะเกิดตอนมอเตอร์ซักปั่นเริ่มต้นทำงาน หรือหยุดทำงานนะครับ เพราะมอเตอร์ซักปั่นเนี่ยมันจะใช้กระแสสูง เวลาทำงานเนี่ยมันจะ ปึ๊บเลยนะครับ จังหวะขึ้นทีแรก จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่เข้มนะครับ และมันจะสามารถเข้ามาที่บริเวณที่หนูกัดสายไฟขาดได้เลยนะครับ ดังนั้นแต่ถ้าเราแยกออกจากห่างกันมันก็จะ ไม่เกิดนะครับ ถ้าไปวางชิดติดกันเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน เป็นเรื่องของการตัดต่อสายไฟแล้ว มันจะเข้มจังหวะที่เริ่มต้นทำงานนะครับ หรือทำงานนะครับ เพราะจะสามารถส่งสนามแม่เหล็ก ได้แรงสูงสุด และมอเตอร์ซักปั่นนั้นก็จะส่งสนามแม่เหล็กได้รุนแรงกว่ามอเตอร์ drain นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นจังหวะมอเตอร์ซักปั่น ถ้าเป็นเนื่องจากสนามแม่เหล็กรั่วมาที่สาย pressure ก็จะทำให้เกิดการเสียอื่นๆร่วมด้วยครับ มันจะมีรวนไปทั้งตลอดเลยนะครับ เรียกไม่ใช่ว่าจะมีอาการเรื่องปั่นแห้งอย่างเดียว มันจะมีอาการแห้งอื่นๆด้วย หรือเรียกว่าอาการรวนนั่นเอง ส่วนคลิปที่เกี่ยวข้องนี้นะครับ ก็จะ เป็นการวัดเป็นอะไรนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ถึงจะเป็นคนละยี่ห้อก็ตาม ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ครับ คลิกลิงก์เข้าไป จากนั้นคลิกคำว่าซ่อม จากนั้นเลื่อนลงมาที่เครื่องซักผ้าฝาบน2ครับ คลิกเครื่องซักผ้าฝาบน2จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ ขึ้น C4 ตรงนี้นะครับ ถังเขย่าไม่ปั่นแห้ง คลิกเข้าไปก็จะมีวิดีโอให้ท่านชม และก็ข้อมูลให้ท่านอ่าน เพิ่มเติมครับ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ